สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง ตื่นเช้ามานะครับ น้องโชคเขา ทำอะไรครับน้องโชคเขาตื่นเช้ามา โอ้ ตื่นเช้ามาเขาจะเล่นกับพ่อนะครับเขา พ่อแม่พี่น้องดูความสนของเขาดูความสนของเขา เขาโดดสูงมากพ่อแม่พี่น้องเขาโดดสูงปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ดู ดูเขาโดดดูเขาโดด โอ้โห ดูดูดูเขาดูเขาดูเขา ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อืมเอาแล้วเขาเอาแล้วเขาเอาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอาแล้ว ดูเขาหมั่นเขี้ยวแล้วเขาหมั่นเขี้ยวแล้ว อืม เขาไม่ให้ใครด้วยแหละเขาไม่ให้ใครด้วย อืม เขาไปคนเดียวเขาไปคนเดียวเอาเอาเอา อืม อืมเขาไม่ให้ใครเขาไม่ให้ใคร อืม เอาแล้วเอาแล้ว เขาหวงเขาพ่อแม่พี่น้องเขาหวงเขาไม่ให้ใครเลยแหละ อืม เขาสำรวจแล้วเขาสำรวจพื้นที่แล้ว เอาแล้วมีใครมาบ้างมีใครมาบ้าง ดูเขาดูเขา ดูเขา อืมอืมอืม มันเขี้ยวตรงที่พ่อใส่นะเขามันเขี้ยวเหลือเกินอืมอืม อืมอืมอืม มันเขี้ยวตรงที่พ่อใส่นี่ทำไมเป็นแบบนี้ อืมเขาเล่นแล้วเขาเล่นกับพ่อแล้วเขาเล่นกับพ่อแล้ว อืมวุ่นวายกับหนูนะพ่ออย่ามาวุ่นวายกับหนูนะหนูเอาจริงไอ้หนูเอาจริงนะนี่ กูจะหนูจะฉุนพ่อแล้วเนี่ยหนูจะฉุนพ่อแล้วเนี่ย อืม ฉุนพ่อแล้วนะฉุนพ่อแล้วนะพ่อทำไม มันเขี้ยวเหลือเกินนี่ฮะ อ๋อเขามองแล้วเขามองแล้ว เขามองแล้วเขาอยากเล่นกับพ่อเขามองแล้ว อืมอืมอืม อืม ตรงที่พ่อใส่ตรงไหนเนี่ยเขากัด เขากัดยังขย้ำเลยพ่อแม่พี่น้องมันเขี้ยวแล้วนะโอ้โหก็เมามันเลยนะ อืม ถ้าได้กินพ่อแล้วก็ซัดเต็มเหนียวเลยพ่อแม่พี่น้องนะอือ อืม เขาชักมันเขี้ยวคุณพ่อแล้วชักมันเขี้ยวแล้ว ดูเขาดูเขาจ้องหาเรื่องแล้วจ้องหาเรื่องแล้วเอาแล้ว เขามองแล้วเขามองแล้ว อืม เขามองแล้วมองแล้ว อืม มองแล้วมองแล้ว อืม เขาพอจับตรงไหนแล้วก็ซัดเต็มเหนียวเลยเขาหมั่นเขี้ยวเขาหมั่นเขี้ยวคุณพ่อแล้วหมั่นเขี้ยวแล้ว อืมอืมอืม อืม อืมอืม อืมเอามาให้หนูดิเอามาให้หนูดิ คุณพ่อนั่นเอามาให้หนูหนูอยากได้ อือหือ นั่นอย่ากัดมือพ่อนู่นนะเขาหนังก็ไม่อย่ากัดอืม เขาหมั่นเขี้ยวคุณพ่อนู่นนะ อืมอืม นั่นดูเขา ดูเขาดูเขา อืมดูเขาดูเขาเอาจริงนะหน้าตาเขาเอาจริงนะจะบอกให้ อืม เขาเอาจริงนะพ่อแม่พี่น้องนะเอาจริงนะ เอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว เอาแล้วเขาไม่มองแล้วเขาไม่มองแล้วเอาแล้วเขาอยากเล่นอยู่ เขาอยากเล่นกับพ่ออยู่แต่อืมทำเป็นเล่นตัวอืม ดูเขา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 เอาแล้ว กัดแล้วกัดแล้วเอาแล้วกัดแล้วเอาเอาเอาขยำพ่อแล้วเอาเอา อืม เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาจริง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  เอาแล้วเอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว อืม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  มันกัดแรงแล้วนะครับเขากัดแรงด้วย อืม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  เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมันละ เขาละมันละมันละมันละ อือหือ อืมอืมอืมเขาเอาจริงนะเขาไม่ให้นะเขาไม่ให้นะ เขาไม่ปล่อยด้วยนะ กัดไม่ปล่อยนะพ่อแม่พี่น้องนะกัดไม่ปล่อยนะ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว อืมเขาหมั่นเขี้ยวเหลือเกิน โอเคนะครับผมพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งติดตามบ่าวต๋อยกกอกด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะ ทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับสำหรับน้องโชคครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับผม